อ่ะมีอยู่ 5,000 แมวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมากดกาชาสัก 3 อย่างละกันที่มันแบบว่าจำเป็นจริงๆนะครับ ที่ต้องใช้นะ ก็คืออันนี้ครับนี่ต้องใช้จริงเปล่าวะ <laughs> นะฮะเขี้ยวกุดนะครับยังไงทุกคนก็ต้องมีนะ เพราะว่ามันน่ารักนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะคราวนี้ครับลองมากดดูนะว่าจะต้องการันตีหรือเปล่านะครับ ถ้าการันตีมันก็จะใช้ประมาณ 1,100 Big Cat Coin นะครับแต่ถ้าเกิด ได้เร็วกว่านั้นก็ถือว่าดวงดีนะเพื่อนๆ ฉะนั้นช่วงแรกๆกับช่วงกลางๆนะครับไม่ต้องไปซีเลยว่ามันจะเสียเหรียญแมวเยอะเหรียญแมวน้อยนะครับ ถ้าคิดว่าเรามี 1,100 แมวเนี่ยให้อัดไปสุดเลยนะครับ ดูซิว่า จะได้ก่อนตอนกลางหรือการันตีนะครับ <laughs> เนี่ยเห็นนะจาก 4,900 นะครับ เหลือ 3,900 นะฮะ พอดีเป๊ะเลยนะครับสำหรับการันตี อ่ะ กดให้ดูอีกอันละกันเพราะว่าอันนี้ก็จำเป็นนะครับ สำหรับไอ้กระดูกมังกรนะครับ อ่ะกดไป เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็คือช่วงแรกช่วงท้ายเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ อ่ะแต่คราวนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้เหรียญลุงแรกก็ได้นะครับอันนี้ใช้5เหรียญลุงนะในการแลกกระดูกมังกร แต่ถ้าเกิดเนี่ยอยากกดแบบนี้นะครับเผื่อเอาไปลุ้น ว่าเหรียญลุงเอาไปซื้อการ์ดอะไรที่มันดีๆกว่านี้นะครับก็ได้ นะ แต่การ์ด12เหรียญอันนี้รู้สึกแบบยังไม่ค่อยโดนนะครับก็เลยคิดว่าจะข้ามตู้กงล้อนี้ไปก่อนค่อยไป ตู้กงล้อหน้านะครับ มาแล้วครับการันตี 1,100 แมว เสียไปแล้วครับนี่ 2,200 แมวนะครับแค่ตู้เดียวเองนะแล้วเราจะเอากระดูกมังกรมาทำอะไรครับเอามาทำแบบนี้ครับ จาก10ช่อง เพราะว่าช่องที่11เนี่ยมันใช้2กระดูกมังกรนะครับ เพราะว่า สมมติว่าต่ำๆอ่ะ11กระดูกมังกรอ่ะโอเค ถ้าคำนวณดีๆอ่ะมันสามารถใส่ได้3 skill สืบทอดนะครับหรือว่า2 skill หลักอะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยอย่างของซันก็เอามาใส่เป็น skill โจมตีเวทนะครับกับชุบอันหนึงก็ใช้11ช่องพอดี นะเพราะเป็น skill ใหญ่แต่เกิดเป็น skill เล็กๆอ่ะถ้าเรา up ให้เต็ม10ทั้ง3เลเวลอ่ะช่อง11ก็ถือว่าเป็นช่องที่คุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับณตอนนี้ อ่ะคราวนี้เรามาดูอีกกล่องหนึ่งครับนั่นก็คือกล่องทอ นะครับ ซึ่ง เนี่ยถ้าเกิดเรามีใบนี้นะครับทอจะกลายเป็นถึกโคตรมหาปลัยนะครับ เพราะว่าเวลาโดนโจมตีอะไรมามันจะเป็นธาตุลมหมดใช่ป่ะ แล้วเราได้เกาะลมซึ่งเมื่อก่อนเราใช้โดเกบิแต่ตอนนี้กลายเป็นเกาะลมเลเวล2นะครับแล้วเกิดมีใส่ฝากอีกโอ้โหโคตรถึกจัดๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดกดไม่ได้การ์ดทอก็จะได้เป็นพวกตั๋วออฟแมวนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายนะครับก็คือสีส้มแล้วก็ฝั่งขวาเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดให้ดูนะว่า มันจะได้การ์ดไหมหรือได้มอเตอร์ไซค์บ้างไหมนะฮะแต่ที่แน่ๆครับมีบางคนอาจจะลักไก่นะครับใช้หินอันเก่าได้ไหมไม่ได้นะครับมันเป็นหินเลเวล2นะครับ มันก็จะมีให้แลกการ์ดใบนี้นะครับ ซึ่งหินเก่าไม่มีนะอันนี้ก็ต้อง แสดงความน่าเสียใจกับคนที่มีหินเก่าเยอะๆด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อนนะครับ ซื้อมาสัก100กล่องก่อน 2,500 แมวนะครับ กดทีละ10นะครับได้หิน10ก้อน โอ้โห กด90ไปอ่ะ ได้เป็นมอเตอร์ไซค์1คันแล้วก็ ตัวออฟแมวฝั่งซ้ายหูเยอะมากนะครับ10ใบนี่คือเยอะมากนะเพื่อนๆเพราะว่า มันกดใช้ไม่หมดหรอกนะครับมันเยอะจริงๆนะฮะ เนี่ยเอาไปดูนะครับว่าได้ออฟอะไรบ้างนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาอีกสัก เท่าไหร่ดี ให้มันครบจำนวนหินนะครับก็คือ200กว่าก้อนใช่ไหม นะฮะเป็น167กล่องนะครับ167กล่องบวกอีก100เป็น267นะครับก็ น่าจะพอดีนะฮะ จริงๆมันมีแจกอีกนะเพื่อนๆถ้าใครไม่ครบก็ลองคำนวณดีๆทีก็ได้ครับ เนี่ยออกเป็นออฟฝั่งขวานะครับประมาณ 4-5 กล่องนะฮะ แต่ ตั๋วฝั่งซ้ายนี่ออกรัวๆเลยนะครับ เห็นไหม แต่สุดท้ายครับก็อย่างที่รู้ๆกันครับก็คือ น่าจะประมาณว่าการันตีแทบจะทุกกล่องเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครได้ระหว่างต้นระหว่างกลางนะก็ถือว่าโชคดี นะเนี่ย268ก้อนนะครับแลกมา รับรองว่าทอเนี่ยถึกแน่นอนนะฮะทอถึก แล้วก็มาที่กล่องสุดท้ายครับครั้งที่แล้วกดไปประมาณ80ทียังไม่ออกเลยนะครับสำหรับชิ้นนี้ซึ่งเห็นบางคนกดก็แบบที2ทีออกแล้วอันนี้มันก็ ก็ถือว่า ดีใจด้วยนะครับ แต่สำหรับ ID นี้ก็อย่างที่เรารู้กันครับคือถ้าไม่สุดมันไม่ออกให้จริงๆนะครับ 90 ทีแล้วครับ 90 ทีออกแค่นี้100 ทีครับ ออกแค่นี้นะฮะ 110 ทีมาแล้วครับ ก็ยังถือว่ามานะครับ มาที่ ทีที่ 110 นะครับ โอกาส rate นี่มันแค่ 2% นะ จริงๆมันออกง่ายนะเพื่อนๆ แต่ทำไม ID นี้มันออกยากก็ไม่รู้นะครับ ขนาดกดการันตีไป 70 กว่าทีก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาย้ายออฟกันนะครับ ชิ้นนี้มันย้ายออฟได้นะเพื่อนๆเราย้ายจากชิ้นเก่านะครับ ซึ่งเป็นบวก 15 อันเก่าที่เราคาดว่าจะไม่ใช้แล้วนะ แล้วก็เราจะย้ายบวก 15 ด้วยนะครับ เราก็ต้องซื้อหินสีฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะใช้เนี่ยก็ต้องใช้ประมาณ 15 ก้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆมีตั๋วฟ้าเยอะนะครับ ก็แลกเท่าที่ทำได้นะครับ เนี่ยซันพยายามแลกจาก พวกกิจกรรมนะฮะ แล้วก็พวกเนี่ย กาฟ้านะครับ แลกมาได้เลย มีเท่าไหร่แลกให้หมดนะครับ หรือว่าจะไปเล่นกิจกรรมContent Creator Challenge ก็ได้นะฮะ อันนั้นก็มีให้สะสมตั๋วเหมือนกัน ฉันใช้ตั๋วไปประมาณสัก 13 ก้อนแล้วกันนะครับ น่าจะได้ประมาณ 13 ก้อน แล้วก็อีก 2 ก้อนก็น่าจะใช้เหรียญแมวเอา แต่ถ้าเกิดใครไม่เล่นกิจกรรมพวก Content Creator Challenge หรือว่าไม่ค่อยทำกิจกรรมอันนี้ก็หนักหน่อยนะครับ อาจจะต้องซื้อถึง หลายพันแมวเลยนะครับ คราวนี้ครับมี 15 ก้อนแล้วนะครับ เราก็มาทำการย้ายบวกนะครับ จากอันเก่าเป็นอันใหม่ นะฮะ ปากเบสบอลไม่ใช้แล้วนะครับ เอาเป็นอันนี้แทนนะครับ ได้ ลดกันมนุษย์ด้วย ซึ่งOSCARเนี่ยเผ่ากันมนุษย์ยิ่งมียิ่งดีนะครับ มันกันเผ่าดีนะฮะ ย้ายมาเรียบร้อยนะครับ กัน silence กัน freeze ด้วยนะครับ แล้วกัน skill ด้วยดีมากเลย